สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยก็แล้วกันนะ Nareo Game ครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดี และเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน และร้าน Nareo Game นี้นะครับยังรับเติมเกมสัพยุทธวิญญาจารย์อีกด้วย แพ็คที่นายเห็นอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดนะครับ เติมที่ร้าน Nareo Game ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน 100% เลยนะสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับลิงก์ร้าน Nareo Game อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Nareo Game นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Arterygearfusion นะครับผม สำหรับเกม Artery Gear Fusion นี้นะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็แจกตัวละครด้วยเนาะ เป็นสาย heal ชื่อว่า Morris นั่นเองนะครับ แนะนำว่าได้มาแล้วปั้นไปได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โหดมากเลยนะ สามารถลงด่านก็ได้ PVP ก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือน้องน่ารักมากๆเลยนะ วันนี้ฉันก็มีข้อมูลดีๆมาบอกพวกนายกันอีกแล้วนะสำหรับใครที่ลงด่านแล้วไม่ผ่านนะครับ หรือกว่าจะผ่านเนี่ยช่างยากเย็นซะเหลือเกิน ในคลิปนี้นะครับฉันก็จะมาบอก 12 ตัวละครที่ควรปั้นเอาไว้ลงด่าน ซึ่งถ้าเกิดพวกนายมีตัวพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยปั้นไปให้สุดได้เลยนะครับ นายจะได้ผ่านด่านได้แบบสบายขึ้น เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ12 ตัวละครที่ฉันบอกเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง แล้วมันเก่งยังไง ไปดูกันเลยฮะ และนี่ก็คือ 12 ตัวละครที่เอาไว้สำหรับแบกด่านนะครับ ก็อยู่ใน tier SS แล้วก็ tier S นั่นเองนะฮะ ถ้าใครไม่มีตัวละครตามเนี้ยเราอาจจะใช้เป็น tier A ไปก่อนก็ได้นะครับ เรามาดูที่ tier SS กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ตัวแรก Alice ครับ skill ที่ 1 ก็จะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะฮะ แล้วก็เร่งเกจให้กับทีมเราแบบสุ่มนะ 15% ครับ skill ที่ 2 เร่ง turn ให้กับฝ่ายเรา 1 คนครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ด้วยเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน และยังสามารถเร่ง turn ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ skill ที่ 3 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาส 75%สามารถลด speed ของศัตรูลงได้ด้วยนะครับ เป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน ตัวที่ 2 ginga skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาส 35%ที่จะช็อตศัตรู 2 ครั้งนะครับ เป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาส 85%ที่จะช็อตศัตรูนะครับ เป็นเวลา 2 turn หากศัตรูติดสถานะช็อตอยู่นะครับ ก็จะใช้ skill 1 ได้ทันทีเลยนะ skill ที่ 3 โจมตีศัตรูตัวเดียวอีกเช่นเดียวกันฮะ และถ้าหากศัตรูมี debuff อยู่นะครับ จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 20%ถ้าศัตรูมี debuff เยอะเท่าไหร่นะครับ damage มันก็จะรุนแรงขึ้นเท่านั้นนะ ตัวที่ 3 Morris skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาส 35%ที่จะทำให้ศัตรูลดอัตราความแม่นยำลงนะครับเป็นเวลา 2 รอบ skill ที่2 heal เลือดให้กับทีมเราคนเดียวนะครับและเร่ง speed ขึ้น 30%แถมยังลด cooldown ของ skill ทั้งหมดอีกด้วยเป็นเวลา 1 turn ด้วยกัน และ skill นี้นะครับจะ heal ต่อเนื่องเป็นเวลา 2 turn ด้วยนะครับ skill ที่ 3 ล้าง debuff พร้อมกับ heal เลือดให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะฮะยิ่งพลังชีวิตของ morris สูงมากเท่าไหร่ การ heal ก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับตัวที่4 sirius skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับยิ่งความเร็วมากเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้นด้วยนะและสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วยนะครับเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 โจมตีศัตรูตัวเดียวครับยิ่งความเร็วสูง damage ก็ยิ่งเยอะเหมือนกันกับ skill แรกเลยเนาะแล้วก็ให้ buff ความเร็วกับตัวเองด้วยนะครับ2 turn ถ้าหาก sirius นะครับโจมตีติด critical ก็จะได้รับโบนัส turn ด้วยนะครับ skill ที่ 3 โจมตีศัตรูตัวเดียวครับยิ่งความเร็วมาก damage ยิ่งแรง เมื่อใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับ buff ทั้งหมดของ sirius จะอยู่ต่ออีก1 turn นะฮะคราวนี้เรามาดูตัวละครใน tier S กันมั่งเนาะตัวแรก shyura skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับแต่ damage ของ shyura นั้นนะฮะมันจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตี แล้วก็เลือดทั้งหมดที่ shyura มีนะครับสองอย่างนี้ยิ่งเยอะ damage ยิ่งแรงฮะแล้วก็มีโอกาส 35% ที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้ด้วยเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาสถึง 100% เลยนะสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูลงเป็นเวลา 2 turn เมื่อใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับเราจะได้รับ mana 30 หน่วยด้วย skill ที่ 3 ล้าง debuff ให้กับตัวเองได้ด้วยนะฮะและเมื่อเข้าสู่โหมดของ shyura เนี่ยความเสียหายยิ่งหนักมากๆเลยนะครับสามารถลดพลังโจมตีของศัตรูลงได้ด้วย 2 turn ด้วยกัน ตัวที่2 milvus skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาส 50% ทำให้ศัตรูลดอัตราความแม่นยำเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการโจมตีครั้งนี้นะครับจะไม่สนใจเรื่องของธาตุด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการแพ้ธาตุก็โดน damage นี้ไปเต็มๆนะครับเมื่อใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้นะครับ skill เนี้ยมันจะถูก reset ทันทีด้วยนะ skill ที่ 3 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและมีโอกาส 70% ทำให้ศัตรูลดพลังป้องกันลงเป็นเวลา 2 turn นะครับและมีโอกาสอีก 70% นะฮะทำให้ศัตรูติดอัมพาต1รอบแถมยังเร่ง turn ให้กับตัวเองด้วยนะครับ 30% ตัวที่ 3 chihaya ตัวนี้อยู่ในระดับ 4 ดาวนะครับ skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียว และถ้าหากโจมตีติด critical นะครับ damage ของ skill นี้จะรุนแรงขึ้นไปอีก 20% skill ที่ 2 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับแบบเจาะเกราะด้วยนะ ถ้าหากโจมตีติด critical นะครับ debuff ของศัตรูเนี่ยจะอยู่ต่ออีก 1 รอบด้วย ยังไม่พอแค่นั้นครับ ถ้าเกิดโจมตีติด critical จะลด cooldown ทุก skill เลยนะฮะ1 turn ด้วยกัน skill ที่ 3 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและลดพลังป้องกันของศัตรูลงเป็นเวลา 2 turn เมื่อโจมตีติด critical นะครับ damage จะรุนแรงขึ้นไปอีก 50%และเราก็จะได้โบนัส turn ด้วยสำหรับเจ้า chihaya นี้นะครับเมื่อเราดูจาก skill แล้วเนี่ยมันต้องโจมตีติด critical เนาะ damage มันถึงจะแรงนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีตัวนี้อยู่นะฮะเวลาเราใส่อุปกรณ์ให้กับ chihaya นั้นเนี่ยควรจะใส่เป็นแบบเน้น critical อะอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันถึงจะดีอะตัวที่4 quinn skill ที่ 1 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับยิ่งความเร็วมากเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้นด้วยและมีโอกาส 25% ทำให้ศัตรูไม่สามารถ heal ได้นะครับเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 เพิ่ม buff พลังโจมตี buff ความเร็วให้กับทีมเราทุกคนเลยนะครับส่วนตัวของ quinn เองนะครับก็จะเพิ่มเป็นความเร็วที่สูงที่สุดนะครับเป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 3 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและลดเกจของศัตรูทั้งหมดลงด้วยนะฮะ 20% skill นี้นะครับถ้าตัวของ quinn เนี่ยความเร็วมากเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้นด้วยนะตัวที่ 5 suriel skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาส 35% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้เป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้ได้ด้วยเป็นเวลา 2 turn ด้วยกันในทุกครั้งที่เรา burn ศัตรูได้สำเร็จนะครับจะเพิ่มเกจให้กับตัวเอง 25% skill ที่ 3 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูตัวที่ติดสถานะเผาไหม้อยู่เนี่ย damage ก็จะรุนแรงขึ้นไปอีก 15% เมื่อใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้นะครับก็จะฮิวเลือดให้กับทีมเราได้ทั้งหมดอีกด้วยนะ 20% นะครับตัวที่ 6 roko อยู่ในระดับ 3 ดาวนะครับ skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวถ้าเกิดศัตรูติดพิษอยู่นะครับก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นไปอีก 15% skill นี้นะครับมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษเป็นเวลา 2 turn ถ้าเกิดศัตรูมีสถานะติดพิษอยู่แล้วนะครับก็จะลด cooldown skill ทั้งหมดลง 1 turn นะฮะ skill ที่ 2 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับถ้าเกิดศัตรูที่ติดพิษอยู่ damage ก็จะโดนรุนแรงขึ้นไปอีก 15% แล้วก็จะสุ่ม debuff ทั้งหมดที่ศัตรูมีอยู่นั้นนะฮะให้อยู่นานขึ้นเป็นเวลา 1-2 turn และ skill นี้นะครับถ้าเกิดมีศัตรูที่ติดพิษอยู่เนี่ยเราก็จะได้โบนัส turn ด้วย skill ที่ 3 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาส 80% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษ 2 turn ด้วยกันจัดว่าเป็นตัวละคร 3 ดาวที่ลงด่านได้ดีมากๆเลยนะครับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยปั้นลงทีมหลักได้เลยนะตัวที่ 7 ruri อยู่ในระดับ 4 ดาวนะครับ skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาส 30% ที่จะบล็อก buff เป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 2 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการโจมตีด้วย skill นี้นะครับจะไม่สนใจธาตุนะหากศัตรูถูกฆ่าด้วย skill นี้นะครับจะลด cooldown skill ทั้งหมดเลยนะครับ1 turn ด้วยกัน skill ที่ 3 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดศัตรูโดนโจมตีแบบติด critical 2ตัวนะครับเราจะได้รับโบนัส turn เราก็เพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับเป็นเวลา 2 turn ด้วยกันและตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือ Grace อยู่ในระดับ 3 ดาวนั่นเอง skill ที่ 1 โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับถ้าเกิดโจมตีติด critical ก็จะลด cooldown skill ทั้งหมดเลยนะครับ1 turn skill ที่ 2 เพิ่มโอกาสติด critical และเพิ่มความต้านทาน critical นะครับ 30% และถ้าหากเราโจมตีติด critical นะครับจะเร่งเกจให้กับตัวเอง 20% skill ที่ 3 โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดการโจมตีครั้งนี้ติด critical นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้นไปอีก 30% แถมถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้นะครับก็จะ reset skill ด้วยนะคือสามารถใช้ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ลงด่านได้ดีมากๆเลยนะและนี่ก็คือ 12 ตัวละครที่ฉันแนะนำให้ปั้นเอาไว้สำหรับลงด่านนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครที่มีตัวละครตามนี้อยู่นะครับนายปั้นแล้วก็ลงทีมหลักมันจะทำให้นายเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดไม่มีตัวละครในระดับ SS แล้วก็ S ล่ะเราก็อาจจะเอาตัวละครใน Tier A ไปลงก่อนก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนายก็ต้องอ่าน skill ด้วยนะว่าตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับบางคนถามว่าที่ตัวละครผมน้อย SS กับ S เนี่ยผมไม่มีเลยมีแต่ Tier A แล้วก็มีไม่ครบด้วยสามารถเอาตัวไหนลงได้อีกล่ะก็นี่เลยครับตัวละคร Tier B ก็แล้วกันแต่ก่อนจะใช้ตัวละครใน Tier B นั้นนะครับอย่าลืมไปอ่าน skill ด้วยล่ะว่าตัวละครที่เราจะเอาลงไปเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมันจะทำให้เราจัดทีมได้ง่ายขึ้นนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ 12 ตัวละครที่เอาไว้แบกด่านนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยทำให้นายผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะสุดท้ายนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวละครที่ฉันได้จัดให้มานี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะและใครที่ใช้ตัวละครไหนอยู่ในการลงด่านนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ